ใส่รองเท้าบูทก็สลับกันใส่เนาะ หืม ใส่รองเท้าถูกไหมนั่นน่ะ ฮะ มันสลับข้างกันเด้ลูก ระวัง ระวัง แน่ <laughs> ตอนนี้มารอรับพี่ที่หน้าโรงเรียนนะครับ อะไร อะไร เปิดแคปร้อน โอ้โห ขอบคุณครับ รู้ดี เปิดแคปร้อน แน่ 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 หาเรื่อง <coughs> เนี่ย เอามือออกก่อน หยุด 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 ไม่เอาลูก โน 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 มาสิหัก มา โอ้โห ไหน ไหน เคารพธงชาติยังไง เออ ไปกับพ่อนู่นไป
มาไปกับตาตัง
ไปแล้ว พาพ่อไปนู่นไป
ตาตัง ตาตังก็ไปแล้วบ้านหน่อย
หือ
มาแล้วบ้านหน่อย
ยังเกาะ
แล้วบ้านหน่อยครับ
พ่อครับ อันเรียกพ่อแล้ว แล้วไป พ่อไม่หันมา บลาไม่กล้าไปหาพ่อติ
อะไรบ้า อะไรบ้า
ฮะ
อะไรบ้า พ่อครับ มาแล้วบ้าได้แล้ว อะไรบ้า ดาดา อะไรบ้าดาดา
ตาตังเรียกแม่ครับ
ไม่ใช่ ดาดาดา พ่อครับ อะไรดาดา
พ่อครับ
มาดาดาดา พ่อครับ
เอา มันดังเกินไป
มา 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 คนบาโล มา ป๊าป๊า